ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับกับช่อง เอ็น เค แอล Channel นะครับ วันนี้ก็วันหยุดครับ พาเด็กๆมา เล่นน้ำที่สวนน้ำอุดรนะครับ นะครับ วันนี้ไม่ได้เข้าสวนนะครับ วันนี้ ขออนุญาตนะครับ ชมบรรยากาศดีๆนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์สามารถพาลูกหลานมาเที่ยวได้นะครับ ที่สวนน้ำอุดร บรรยากาศดีครับ ช่วงนี้ นะครับ เครื่องเล่นมากมายนะครับ ครับ มีสไลเดอร์นะครับ มีพาหลานสาวมา เที่ยวสวนน้ำนะครับ ครับ มีฝูงปลาคาร์ฟด้วยนะครับ คนก็เริ่มทยอย เข้ามานะครับ น้องนาวาเล่นอะไรครับ ฮะ เล่นอะไรครับ จับปลาคาร์ฟหน่อยจับจับจับปลาคาร์ฟไอ้ <laughs> เฮ้ย ฮะ ไปไปไปลงลงลงไปหาพี่โอมไหม เร็ว ลงไปหาพี่โอมเร็ว เอาพี่โอมมารับน้องนาวาหน่อยเร็ว ครับวันนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามช่อง เอ็น เค แอล Channel ด้วยนะครับ ขออนุญาตดูแล หลานตัวน้อยก่อนนะครับ เล่นน้ำครับ ครับ สวัสดีครับ